เรื่องของฉันน่ะเหรอ ก็แบบว่า
เล่ามาเถอะ
ก็เมื่อคืนน่ะสิ ขับรถกลับบ้านเลิกงานและรถก็ดันมาเสียทางเข้าปากซอยนี่แหละตี 3แล้วว่า
แล้วเธอทำไงอ่ะ
ตอนแรกก็งงๆว่าจะทำยังไงดี แต่ว่าพอดีมีผู้ชายที่ไหนไม่รู้ขับรถมาจอดข้างๆ แล้วก็ถามฉันว่า
รถเสียแล้วครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ยังไงรบกวนพี่ช่วยดูรถให้หนูหน่อยนะคะ ตอนแรกๆก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ ดึกมากแล้วด้วย ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยคิดว่าให้พี่เขาช่วยหน่อยละกัน ฉันน่ะก็เลยบอกเขาไปว่า ขอโทษนะคะ พอดีรถเสีย ช่วยดูให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
รถเสียก็ผมก็คงต้องขอบายครับเพราะผมก็เมาเหมือนกันก็ต้องรีบขับ
ก็ ลองเข้าไปคุยในรถแล้วกันครับ เข้าไปคุยแล้วก็ลองล็อกประตูสักหน่อยแล้วค่อยคุยกันนะครับ
ช่วยซ่อมให้ได้ก็จะทำแต่ถ้าไม่ได้ก็คงโทรเรียกฉุกเฉินมาช่วยเหลือ
ช่วยได้ครับ
ช่วยยังไงครับ
ช่วยซ่อมรถครับ
คงต้องเข้าไปเคลมอะพี่
เคลมอะไรครับ
เข้าไปช่วยครับช่วยเหลือ
เสียจริงหรือเปล่า แล้วก็ไอ้เปี่ยวผม ไม่จอดดีกว่า
만약 그렇다면 여자 혼자 있다면 가서 어떻게 망가졌는지 도와줄 것 같습니다.
งั้นเดี๋ยวคุณเอา รถผมกลับบ้านไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูแลรถคุณให้
แล้วเราจะแลกรถกันยังไงอะคะ งั้นเอาอย่างนี้ เอาเบอร์กวางไปแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราแลกรถกันนะคะ กวางนะคะ
แหม แมนมากๆเลยอ่ะผู้ชายใจกว้างใจใหญ่ขนาดเนี้ย
See what we all talk about. People moving to the moon. Stop, baby, don't go. Stop here. Never stop living here till it eats the heart from your soul. Keeps down the.